มัชชีนาบอน อำเภออะไรนาบอนค่ะนาบอน
สวัสดีครับพี่
นี่ค่ะ เจอคนนี้นะคะสวยๆดีค่ะ
ผมพี่น้องอยู่กับ รองหัวหน้าพรรคประชาชน ก็ไม่สิริกัญญานะครับก็ไม่สิริกัญญานะครับก้าวมาปกปักของพี่น้อง และว่าคือ รังสิมันโลก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กับเรา วันนี้ปีไม่ปีเป็นมากันแล้วต่อเจ้าเวทีนาบอส
เบอร์3ค่ะทุกคนเบอร์3เขต8นครศรีธรรมราชค่ะ
เนี่ยคนลง เนี่ยไม่มาปากให้ความสำคัญกับมา อยู่ที่เขต8วันที่16วันที่17นะครับ
อ๋อครับครับ
ขอหัวใจรัวๆฝากช่องของผู้สมัครด้วยนะคะฝากช่องของคุณณัฐกิจด้วยค่ะ
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วย
ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะคะ วันนี้คุณไหมสวยจังโอ้โหวันนี้คุณไหมสวยจัง FC ชมทั้งวันเลยอะ คุณไหมคะ อ๋อ ปาเดินเดินเดิน ปาเดินเดิน
เรียกร้อง
นี่นะครับพี่นะ
เราอยู่กันหน้าบ้าน
บ้านเก่า บ้านเก่า เอาไว้ น้ำมันท่วมคุณไหมมันต่ำใช่ไหม น้ำมันน้ำท่วม
น้ำท่วมมันจะขึ้นจากคลองนี้ ใครอยู่มั่งนี่
ไม่มีใครอยู่ค่ะ
เจ๊งฮะ
คุณหมอไม่อยู่ ไม่มีคุณหมออยู่
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นทีมงานผู้ช่วยเรื่องของกำลังเศรษฐกิจอยู่ตรงนี้จ้า คนที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตพรรคประชาชนคือรอง
ตรงนี้เขาบอกว่ามันใกล้แม่น้ำตาปีนะคะมันก็จะท่วมนิดนึง
ต้องรบกวนเวลา
สวยทั้งใจสวยทั้งกายเลยค่ะ พวกเธอน่ะปากหวานค่ะ พวกเธอปากหวานค่ะ
จริงๆที่ต้องลงเดินแบบนี้นะครับ
สวยทุกวัน <laughs> คุณไหมผอมลงแต่แอดนี่อ้วนขึ้นค่ะกินข้าวไม่เป็นเวลาและก็ กินน้ำอารมณ์เยอะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่ ขณะนี้นะคะเวลานี้เราอยู่กันที่ทานพอนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะเราอยู่กันที่เขต8คุณไหมศิริกัญญาลงพื้นที่นะคะมีเพนเพชรกรันพลคุณเพชรกรุณพลคุณไหมศิริกัญญาดร.ณัฐกิจนะคะผู้สมัครเบอร์3พรรคประชาชนเลือกตั้งซ่อมสสเขต8นะคะเนื่องจากคนเดิมโดนใบแดง กรณีซื้อเสียงค่ะ
ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบล มาเรียงตลาดปากโบเอง
จะได้ในนั้นในสัตว์บอลนี่นะ
เนี่ยเวลาได้ยินอยู่เสียงของคือมันปักประชาชนดร.ณัฐกิจอยู่ตรงนี้วันนี้กวงบังคับ รองหัวหน้าพรรคต้อง โซโซ่ไม่มีกันยา
ที่นี่น่าจะ เป็นเมืองเก่าน่าจะเป็นแบบเขตย่านธุรกิจเก่านะ
ตันสกุลและไม่นิ่มนวกิจนะครับ
บ้านจะต่ำกว่านิดนึงเหมือนกับน้ำท่วมด้วย
ฝากกันด้วย น้องเฟิร์สวาริใจ
บางหลังก็ถมขึ้นมาแล้วเนาะ
และรองโป้งเจ้าติ้นคุณประดิษฐ์วันนี้ก็มาช่วยดร.นัทห้าเสียงมาช่วยให้กำลังใจกันครับ
มีทั้งหมด 6เบอร์ค่ะมีทั้งหมด6 เบอร์นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลไม้เรียงตลาดตะวันนี้
เข้ามาแล้วนะคะเคาะหัวใจให้แอดด้วยค่ะเข้ามาแล้วกดเคาะหัวใจกด Subscribe นะคะ
ลาสวัสดีครับครับสวัสดี ลาสวัสดีและลาก็เอาไปที่ต้องใจ
แบบนี้เลยค่ะทุกคน
เรื่อง
มีใครอยู่ไหมคะ
ประชาชนเรียกร้องตัวเป็นรัฐ เรียกร้องผู้ช่วยเรียกฝั่งประชาชนมาเลขข้ามาวันนี้มาพบปันเยอะกับพี่น้องจากตลาด
พี่เพชรไปไหนพี่เพชรไปอีกเส้นหนึ่งค่ะพี่เพชรไปอีกเส้นหนึ่ง
จากตำบล
สวัสดีค่ะเราอยู่ที่นครศรีธรรมราชจริงๆแอดตั้งใจจะมาก่อนหน้านี้ก็ขอให้แบบว่าสงกรานต์เสร็จก่อนนะคะ
ไม้เรียง ฝากกันด้วยนะครับ
พอดีประจวบเหมาะนะคะมันเป็นหมายของแอดอยู่แล้ว
ดร.
กับพี่ทีมเองก็เดินทางมาเหมือนกันเนาะ
นัท วันที่27 เมษายนนี้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเรามีนัดนะครับ9 คู่ 5กันกาไม้เหล็กซ้ำเพื่อคืนสักตี้ให้คนนครสักซ้อนคนตะบันสักตัวของตัวนั้น ด้วยนะและจะนี้ครับฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยคนที่ปลอมใจปลอมขึ้นแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้พี่ทิมไปนาบอนนะคะ
ปลอมใจว่า
ช่วงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ จากลำพูนสู่นครศรีธรรมราชค่ะ
คืนนี้นะครับเราทำงานกันแบบไม่เกรงกลัวผู้ใดก็เรา
จะมาพี่โล่งว่าไร
ตั้งใจทำงานให้พ่อแม่พี่น้อง
คุณไหมสวย
ประชาชน
ห่างกับทุ่งสง 20 โล
อย่างเต็มที่เต็มความสามารถ
แค่ค่ะทุกคน
ด้วย
ถ้าใจมันได้อะแค่ค่ะแค่ปักซอยนะคะ
เป็นแบบ เจ้าตำบลเจ้าว่าตำบลหมายเรียก ตลาดตะโกนเอง
แอดอยู่นครศรีธรรมราชกี่วันน่าจะอยู่ 2-3 วันค่ะ
ต้องการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของเรา
ช่วงนี้สสปิดสภานะคะ
เริ่มจากการเปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่สมัยประชุมสสก็จะทยอยตบเท้าลงมาช่วยหาเสียงก็จะตบเท้าทยอยลงมาช่วยกันปราศัยคุณโลมก็จะมาอีกวันหนึ่งเพราะว่าจะบอกว่า
การเลือกตั้ง
เป็นการปิดสมัยประชุม3
รอง
เดือนเนาะ
ก็ตามกระทำผิดกฎหมายนะครับโดนศาล ฎีกาประจำ
เข้ามาแล้วนะคะ
ทางการเมืองนะครับ
อะไรนะ support ผู้หญิงคนนี้ได
ไปแดงนะครับไปแดง้เรื่องการเมือง
ไหมคะ ไกลเด้อลำพูนกับนครศรีธรรมราชเนี่ยได้ยินเสียงไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ประเทศ
support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
ไม่มีครับมันมีแต่ความตั้งใจนะครับหากพี่น้องหลังเกิดไปเลยไม่เข้า บ้านเมืองเรามาอยู่แบบนี้นะครับ กลาสุดีกับกลาสุดี
ทำไมไม่มีคนอยู่เลยอ่ะตัวเอง กลางวันมีดราม่าอยู่
ได้ยินอยู่ เรียนรองสมัครบัตรประชาชน
สวัสดีครับ
เรียนรองดรนักธุรกิจอยู่โรงพยาบาลวันนี้ ของกับพี่ไม่ที่
พี่ไม่ที่กันยามากันดอกนี้
น้องเฟิร์สวริชัยและรองผู้สองเพชรคุณวรินะครับ มาช่วยเดินหาเสียงกันนะครับโอ้เสียงก็ที่ของผมแม่พี่น้อง วันนี้ นะครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
จ้าเบอร์
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณไหมบอก
พี่น้องชาวที่ไปนะครับ ว่ากันด้วยครับว่ากันด้วยครับ ขอให้พี่น้องที่ได้
น่าจะข้ามฝั่งแล้วมั้งคุณไหม หมดยังคะ โอ้ยังมีอยู่ สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่นครศรีธรรมราชค่ะเราอยู่ที่ อำเภอ ฉวางค่ะนะคะเราอยู่กันที่ฉวางนะคะทุกคน ไม่ได้มาซื้อทองค่ะไม่ได้มาซื้อทองค่ะมาหาเสียงกับเจ้าของร้านทอง ผู้สมัครพรรคประชาชนเบอร์3ดร.ณัฐกิจค่ะ
ลองกินเลยเหรอสรุปนี้ว่าไหนนะก่อนนะ
รองว่าหลักก็รอนะครับ ต่อไม่มีสัญญาณตันสักคน
ซ่อไม่ศิริกัญญา เราเพี้ยนกับคุณไหมอีกทุกคนเลย
สวัสดีครับ
คุณสรินะครับว่ากันด้วยนะครับว่ากันด้วยเบอร์ตามบัตรประชาชน เบอร์
นี่แหละค่ะเบอร์3
ตั้งเลยไปเลยเหรอ
ออกไปเลือกตั้งเยอะๆนะพี่จะได้เราจะได้มีคนไปสู้กับเขาที่เหลือเขารวมกันหมดแล้วอยู่กับรัฐบาลกันหมด เหลือแต่เราเนี่ยแหละ
ตัวจริงสวยมาก
เอ้ยปากหวานอีกแล้ว อย่า พี่เขาบอกว่าเลือกอยู่แล้วหวานจริงหวานเจี๊ยบค่ะนครศรีธรรมราชหวานเจี๊ยบค่ะ
คุณประดิษฐ์สองเฟิร์สบริใจคุณ
อยู่ว่าคนเขต8อยากได้สสคนไหนนะคะมีผู้สมัครทั้งหมด6เบอร์ค่ะ
ก็สัญญาว่าเราจะทำเพื่อพี่น้องประชาชน อย่างพ่อแม่น้องรู้กันดีว่านี่คือบัตรเดียว ที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะตอนนี้ เป็นฝ่ายการนะครับ ว่ากันด้วยนะครับว่ากันด้วย กองยาวตลาดตะโกยนี่
กับก็น่าจะเป็น ยากันนะครับ
ฝากกันด้วยนะครับเบอร์3นะครับเบอร์3กับประชาชนเป็น เรื่องแน่นอนนะครับสำหรับการลงสนามที่อยู่เคียงคู่กับราชาชนอย่างแน่นอนส่วนที่เลือกฝั่งอื่นก็อยู่เคียงคู่กับผู้คนคนนี้นะครับ คุณชินวัตรนะครับ เหลือ เลือกฝั่งไหนไม่ใช่เบอร์3นั่นหมายความว่าตัดข้าวไปสนับสนุนกับคุณชินวัตรนะครับ ฝากกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ ฝากสนับสนุน
จะเป็นรูปอยู่ตรงนี้
ดร.ณัฐกิจผู้ร้องปรีชา ผู้สมัครพรรคประชาชนหมายเลข5ของเรา เพื่อไปจัดงานตะโกวิทยาในบ้านเมือง เพื่อเป็นการในเรื่องที่ทุกคนได้
ข้างหลังเป็น แม่น้ำตาปีนะคะทุกคน
สิ่งใดที่รัฐบาลทำให้ทุกคนต้องรองการแน่นอนนะครับ
ท่านคล้าย
ฮะ
วาจาสิทธิ์ค่ะ
ไปดูไหมคะเผื่อเราจะได้วาจาสิทธิ์มั้ย
ใช่ไปดู
เออเดี๋ยวพาสสไปดู
ไปสักการะสักนิดไหม
อ้าววาจาสิทธิ์
วัดท่านน้อยเลยก็ได้
อ๋อ
ก็ตั้งแต่วันนี้ตรงนี้เลย
สวัสดีครับ ฝากเลยฝากตัวอีกรอบด้วยดีนะ ถ้าปียังไม่มี